สวัสดีครับผมเสาร์วันที่สิบสองสิงหาหกหกคือเก่าครับมื้อนี้งานถ่ายทำงานถ่ายทำก่อนถ่ายทำเฮากะผมก็จะมาไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube คนอีสานพาม่วนคือเก่าครับอ่าเดี๋ยวปรับนี่แป๊บนึงปรับกล้องแป๊บนึงฟังเลยอ่าอ่านี่ครับมื้อนี้ถ่ายทำที่อ่าน้อภักดีฟาร์มครับน้อภักดีฟาร์มนี่ครับ ของพี่น้องหลักครับอยู่ที่บ้านหนองกรุงใต้ตำบลกูดุกอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามครับ ตอนเช้าก็จะไลฟ์สดให้เบิ่งก่อนครับไลฟ์สดผ่านมือถือให้เบิ่งก่อน ก่อนสิตั้งกล้องครับ นี่ นี่ครับมื้อนี้โอ้แดดแดดครับมื้อนี้แดดเลยล่ะครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปเบิ่งมื้อนี้สิเป็นตามสไตล์ของทางน้องภักดีฟาร์มก็จะเป็นควายราคาเกษตรกรเบาๆครับมาแบ่งพ่อแม่พี่น้องเราแต่มื้อนี้เห็นข่าวว่ามีพ่อพันธุ์มีพ่อพันธุ์ที่คุ้มฝูงได้สามารถทำงานได้เลย อยู่โตหนึ่งครับ แล้วก็มีหนุ่มรออีกสองโตครับมื้อนี้ถือว่ามีหลายให้เลือกหลายโตครับ นี่ครับ สวัสดีสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามานะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างหลังครับ ข้างหลังครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นฟาร์มของทางน้องภักดีฟาร์มนะครับ ของพี่น้องหลัก ก่อนถ่ายทำลงกล้องใหญ่ก็จะขออนุญาตไลฟ์สดให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งก่อน เตรียมตัวอ่าเตรียมตัวสิได้เบิ่งกันช่วงถ่ายทำช่วงเช้าผมสิถ่ายทำช่วงเช้าให้เสร็จช่วงเช้าแล้วก็ตัดต่อ จะลงประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสองของทุกมื้อครับ ของทุกมื้อพอแล้วตอนเช้าเราก็เบิ่งบรรยากาศเอ้อก็ได้ถุงมะเขือแท้ฮะถุงมะเขือไปไสน่ะเอาไปใส่ถุงเขือฮะไปเก็บมาจากไสจะมาจากหลังบ้าน โอ้ย นี่ปลูกเองเลยเจ้ปลูกเองเลยเออเก่งนะวะนี่นี่เก็บไปอีกนี่นี่นี่เอาใส่ถุงแล้วใส่ถุงไปเออระวังเหยียบเหล็กเด้อยังเหยียบตะปูเด้อเอาใส่เกิบอ่ะใส่ถุงไปเดี๋ยวใส่ถุงเห็นเบิดเนี่ยเฮียใส่ถุงไว้ไว้อืมเอาของไปไว้ในเฮียนแล้วใกล้สิตอดนี่ครับน้องภักดีครับลูกชายของเจน้องหลักครับ นี่ครับก็เป็นภายในฟาร์มของพี่น้องหลัก พื้นที่เขาเดี๋ยวผมไปเบิ่งสิได้ตั้งกล้องสวัสดีครับโป้สวัสดีครับ นี่ครับหมองอาบน้ำเขาโอ้พอลาดปูนได้แล้วนี่หมองอาบน้ำเขาสวัสดีครับพี่ ลาดปูนนะครับนี่ เทปูนจังหน่อยเนาะ เอออันนี้ของของก็เห็ดดิครับนี่เดี๋ยวให้เบิ้งว่าของก็ยกฟาร์มไหม ของก็ยกฟาร์มไหมหมองนี้ หมองนี้เป็นหมองเก่า ยกฟาร์มไหมครับนี่ พี่น้องรักคนยกฟาร์มไหม หมองอาบน้ำควายก็เลยยังยังยืนอยู่สนามหญ้าแล้วก็ต่ำแบบนี้มันเลยต่ำอืมยังยังเล่นตมอยู่แต่เพิ่นก็มักแหละครับจังซี่เพิ่นหังมัก นั่นนั่นนั่นเห็นว่าครับเนี่ยจังซี่หังมักดิ จริงๆเขาก็สิเฮ็ด ยังหลักก็สิเทปูน ก็สิเทเป็นปูนเนาะพี่เนาะ เออเฮ็ดเป็นปูนพื้นปูนแล้วก็ เฮ็ดเป็นไอ้ล้าวบ่เฮ็ดเป็นล้าวไว้ตะขึงอาบน้ำเสร็จก็จับผูกจับผูกครับ อันนี้คือเฮ็ดได้อาทิตย์เดียว ยกสามสี่มื้อเสร็จครับนี่ ยกจากคอกเก่า นี่ครับนี่คือ อ่า พื้นที่ของ ทางน้อภักดีฟาร์มครับเดี๋ยวขอปรับกล้องหน่อยหนึ่ง นี่ครับพื้นที่ทั้งหมดของทาง น้อภักดีฟาร์มครับ เป็น แปลงหญ้าครับหญ้า หลายหญ้าครับ แพงโกล่าหญ้าในหญ้ามูลโต โอ้หลายหญ้าครับหลายหญ้า พูดนะครับ นี่พื้นที่ตากล้องก็สิยืนห่มครับออกแดดบ่ได้ เปื่อย <laughs> นี่ครับพื้นที่ก็สิตั้งกล้องตรงนี้แหละครับ ถ้าต้องอยู่ในห่มครับ ฝนบ่ย่านย่านแดดครับ ว่ากล้องถึกแดดแล้วมันร้อนมันร้อนแล้วมันฮีทมันตัดนะครับฝนเขาก็ยังพอลุยได้ครับเพราะกันน้ำ อยู่ระดับหนึ่ง ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง บ่ฟ้าวหรอกครับใจเย็นๆ นี่ครับ จึ๊บขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับ อุ้ยนี่ครับ นี่ครับอุปกรณ์ถ่ายทำเรา ถ้าในต่อไม้เดี๋ยวให้เบิ้งไลฟ์สดก่อนเขาเตรียมควายก่อนครับ แม่นเบิร์ดครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบชุดใหม่ทั้งเบิร์ดครับ ใหม่ทั้งหมดครับเพราะว่าพี่ของหลักเพิ่นก็หามาใหม่เรื่อยๆ ของเก่าก็ได้ขายไปเบิดแล้วครับ ผูล้อครับผูล้อตัวนั้น นี่ครับ เดี๋ยวให้เบิ้งแปลงหญ้าจักหน่อย นี่ครับด้านหลังผมที่เห็นนี่ก็คือ แปลงหญ้าของพี่น้องรักครับนั่นก็โซลาร์เซลล์ เจาะน้ำระบบน้ำระบบโซลาร์เซลล์ครับ พลังงานแสงอาทิตย์ครับ พื้นที่หลายไร่ครับพุ่นสุดพุ่นเลยครับ ทางข้างหลังพุ่นที่เห็นเป็น กระท่อมพุ่นก็จะเป็น ไอ้สระน้ำครับสระน้ำให้ควายลง พร้อมบ่อปลาเลี้ยงปลาพร้อม นี่ครับทางนี้ก็จะเป็นแปลงหญ้าใน แปลงหญ้าในมีหลายหญ้าครับบ่ได้ปลูกอย่างเดียวนะครับเพราะว่าปลูกอย่างเดียว ก็คือคนล่ะครับก็คือกินหลายอย่าง หญ้ามันก็ ให้วิตามินให้โปรตีนที่แตกต่างกันไปต้องมีหลายๆหญ้าให้เพิ่นเลี้ยง ปลูกหลายๆไปครับทนแดดทนฝนต่างกันไปครับ นี่ครับ นี่ให้เบิ่งทางหลังทางหลังพุ่น พุ่นก็แม่นครับพื้นที่สุดพุ่นแล้วครับ นั่นครับ สระน้ำสำหรับควายลงแล้วก็ เลี้ยงปลา หญ้าทั้งเบิดเลยครับหญ้าที่ปลูกไว้ไถควายเนี่ยครับ กำลังสิถ่ายทำครับกำลังเตรียมควายแล้วก็ จะตัดต่อหลังถ่ายทำตัดต่อประมาณสามชั่วโมงครับได้เบิ่งก็สินัดเวลากันไว้ประมาณช่วง บ่ายโมงเที่ยงบ่ายโมงไปหาบ่ายสองนี่แหละครับสิได้เบิ่ง คลิปจริงถ่ายทำด้วยกล้องใหญ่นี่ครับถ่ายทำกล้องใหญ่แล้วก็ตัดต่อ แต่นี่เราก็เอาถ่ายไลฟ์สดมือถือไปก่อนครับให้พ่อพี่น้องเขาเบิ่ง ได้เตรียม เตรียมเงินเตรียมกระสุนไว้ <laughs> ได้เตรียมตัว ตั้งเวลาไว้เลยครับว่าประมาณบ่ายโมงบ่ายสองเขาได้เบิ่ง คลิปเต็ม ให้ทำจากกล้องใหญ่ก็ชัดเจนเช่นเคยครับ นี่ครับ สาวน้อย พันธุกรรมดีๆผู้รอ เนี่ยครับผู้รอตัวนั้นน่ะ พร้อมทำงานเลยครับตัวนั้น คุมฝูงได้ตัวใหญ่ๆพู้นนะครับ เห็นไกลๆเลย รอๆเลยครับ แม่ท้องแม่อ่างๆ เผือก ท้องนะครับตัวนั้น อ่างใหญ่แฮงแล้วก็เผือกน้อยๆเนี่ย โอ้ยงาม งามงาม กับหญ้าไหมครับ ตัดกันกับพื้นหญ้างามแฮง เนี่ยครับโอเคครับจั่งใดก็ ฝากเข้าไป กดไลค์กดติดตามทั้งสองช่องทางครับทั้งเพจแฟนเพจ Facebook กับคนอีสานพาม่วนครับแล้วก็ทาง YouTube คนอีสานพาม่วนครับสิลงให้ทั้งสองช่องทางครับ เดี๋ยวสิถ่ายทำแล้วครับรอติดตามชมในช่อง ในช่องใหญ่แล้วก็ คลิปเต็มครับ ขอบคุณครับ